บรรยากาศเวลายามเย็นๆค่ะเพื่อนๆ อากาศกำลังดีค่ะ เมื่อ2-3วันมาเนี้ย อากาศค่อนข้างจะเย็นนิดนึง แต่ยายว่าอากาศกำลังพอดีนะคะ ไม่หนาวค่ะ ที่หัวหิน ตอนนี้ก็นั่ง อยู่ในสวนข้างบ้านค่ะ นั่งรับลม ชมบรรยากาศ ชมวิวนอกบ้าน <laughs> ชมต้นไม้ <laughs> ชมต้นไม้ ในสวนข้างบ้านค่ะเพื่อนๆ ก็ ตอนนี้ที่หัวหินก็ ไม่ค่อยหนาวนะคะเพื่อนๆ ที่บ้านเพื่อนๆหนาวไหม หัวหินนี่ ทุกปีจะไม่ค่อยหนาวค่ะ ถึงหนาวก็หนาวแป๊บเดียวเพื่อนๆ ไม่หนาวมาก แบบ กำลังพอดีอะ อากาศที่แบบว่า กลางวันคือไม่ต้องเปิดพัดลมอะแล้วก็ไม่ร้อนแล้วก็ไม่ต้องเปิดพัดลม อากาศกำลังพอดีนะที่หัวหินอะ ไม่ค่อยหนาวเหมือนภาคอื่นๆ แต่ถ้า เป็นภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยเนาะจะหนาวมาก แต่ที่หัวหินจะไม่หนาวค่ะเพื่อนๆ อากาศเริ่มเปลี่ยน บางที สุขภาพคนเราก็ อากาศเปลี่ยนก็อาจจะทำให้ไม่สบายเนาะ ก็ ฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ ก็ นั่ง ชิลๆไม่มีอะไรมากเพื่อนๆยายก็ อยู่แบบเนี้ย แต่ละวัน ช่วงเช้าๆหรือช่วงเย็นยายจะชอบมานั่งอยู่ในสวนข้างบ้านค่ะ ยายชอบ แล้วก็ เห็นต้นไม้ที่เราปลูกแล้วมันก็ดูสดชื่นดีค่ะ ฟังเสียงนกร้อง ก็มีความสุขค่ะ ชอบบรรยากาศแบบ เงียบๆค่ะไม่ค่อยชอบความ วุ่นวายไม่ค่อยชอบ แบบ ในเมืองเท่าไหร่ ยายก็เลยเป็นคนที่แบบว่าอยู่ติดบ้าน ไม่จำเป็นก็ไม่ออกข้างนอกค่ะ บางทีก็ ไปแค่ช้อปปิ้งซื้อของใช้ของกิน ไม่ค่อยชอบเที่ยวเท่าไหร่นะโดยส่วนตัว แต่ถ้าแฟนมานี่โอ้โห ไม่ค่อยได้อยู่บ้านค่ะ แกจะพาไปนู่นไปนี่ เที่ยวนู่นเที่ยวนี่ตลอด เดี๋ยวแกก็มาแล้วค่ะเนี่ย อีก 3-4 วันเนี่ย ทำมาเถอะ โอ้โห เหนื่อยค่ะ เที่ยวมากก็เหนื่อย เป็นอะไรที่แบบ ไม่ค่อยชอบเที่ยวเท่าไหร่นะ โดยส่วนตัว แล้วก็เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยชอบเพื่อนเยอะค่ะ ชอบอยู่คนเดียวมากกว่า ชอบอยู่เงียบๆแล้วก็มีความสุขในการปลูกต้นไม้ค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละ ปลูกต้นไม้ก็ มันก็ดีนะคะเพื่อนๆ ทำให้เรา จิตใจสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่คิดมากเลยค่ะ ปลูกต้นไม้ เวลาเราเห็น ต้นไม้นะ เดินเข้าเดินออก <coughs> มันก็มีความสุขดีค่ะเพื่อนๆ มองไปทางไหนมันก็เจริญหูเจริญตาดีนะ เพื่อนๆว่าไหม ขออนุญาตดื่มน้ำชานิดนึง กินถั่วแล้วมัน รู้สึกว่ามันจะ ติดคอค่ะ สำหรับคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะเพื่อนๆ ปลูกอะไรก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ไม่จำเป็นว่าจะปลูกพวก ไม้ดอกไม้ประดับอย่างเดียว ปลูกของกินเนี่ยเหมือนด้านหลังเนี่ย ที่ยายปลูกกล้วยปลูกมะละกอ จะปลูกผักปลูกอะไรก็ได้ ปลูก มะม่วงหรือปลูกอะไรก็ได้ แบบให้บ้านเรามันดู มีความร่มรื่น มีความเขียวชอุ่ม เวลาเรามองไปทางไหนมันก็เจริญหูเจริญตา เพื่อนๆว่าไหม ยายนี่จะเป็นคนที่แบบ ชอบความร่มรื่น ชอบความ เป็นต้นไม้เยอะๆ ชอบเที่ยวป่าเที่ยวเขา เที่ยวน้ำตกอะไรทำนองนั้นน่ะ จะเป็นคนชอบเที่ยวแบบนั้น นั่นแหละ ยายถึงเป็นคนที่แบบไงล่ะ ชอบปลูกต้นไม้ นิสัยอ่ะ จะเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยแหละ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเริ่มปลูกนะ ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นอะไรก็เหมือนกัน ตอนเป็นเด็กเนี่ย ยิ่งชอบไปป่า ไปทุ่งนา ไปป่าก็ไปหาเก็บเห็ด เก็บผักหวาน ไปทุ่งนาก็ไปเล่นตามประสาเด็กนั่นแหละไปเล่นน้ำ บางทีก็ได้หอย ได้กุ้ง ได้ปลา มาตามประสาเด็กนั่นแหละ เป็นคนที่แบบ ชอบแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก ก็เลยเป็นคนที่แบบ ชอบปลูก นิสัยโดยส่วนตัวจะเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ ปลูกอะไรก็ได้ ปลูกของกิน ปลูกอะไร ปลูกได้หมด เพื่อนๆ ยายว่าการปลูกต้นไม้มันทำให้เรา ใจเย็น แล้วก็ทำให้เราไม่ฟุ้งซ่านนะเพื่อนๆ นั่นแหละ มันไม่รู้นะ ความรู้สึก ส่วนตัวมันเป็นอย่างนั้นค่ะ มองเห็นอะไรที่เป็นต้นไม้สวยๆเนี่ยชอบมาก ชอบมากเลยค่ะ เป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ บางทีปลูกจนรกค่ะ <laughs> พอรกแล้วก็บางทีก็ ถอนทิ้ง ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ก็มีบางทีอ่ะแล้วก็ปลูกใหม่ บางทีมัน ต้นไม้มันบางทีมันคุมกันมันเบียดกันอะไรเงี้ยปลูกตะบี้ตะบันปลูกไม่ได้มี ดีไซน์ไม่ได้มี อะไรนะ เป็นคนที่แบบ ปลูกไปงั้นๆแหละขอให้ได้ปลูก ไม่ได้มีดีไซน์การจัดสวนอะไรหรอก ปลูกอย่างเดียว <laughs> ขอให้ได้ปลูก นั่นแหละ แต่ละวันเนี่ยเดินเข้าเดินออก มีความสุขดีนะเพื่อนๆยายมองว่าบ้านน่ะ ต้องทำให้มันดูร่มรื่น ทำให้มันน่าอยู่ บ้านน่ะ มันถึงน่าอยู่ ก็ และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันก็มีส่วนนะเพื่อนๆ พวกเทวดานางฟ้าอย่างเงี้ยเขาก็ชอบนะ ชอบความร่มรื่นชอบต้นไม้ มันเกี่ยวนะเพื่อนๆ ถ้าใครเชื่อเรื่องโหงวเฮ้งอ่ะมันเกี่ยวนะ ถ้าบ้านเรา ดูดีดูเขียวชอุ่ม ดูร่มรื่นอ่ะ เทวดานางฟ้าเขาก็มาอยู่ บ้านไหนที่สังเกตดูนะเพื่อนๆบ้านไหนคนที่เขา รวยๆอ่ะคนที่เขามีอันจะกินหน่อยนะ บ้านเขาเนี่ยจะร่มรื่นจะพูดผิดพูดถูกจะร่มรื่น ดูร่มรื่น ดู สังเกตดูเพื่อนๆ ยายมีความเชื่อแบบนั้นนะ เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กับบ้านตัวเองก็ได้นะ ปลูกอะไรก็ได้เพื่อนๆ ไม่จำเป็นว่าจะต้องปลูกดอกไม้ ปลูกของกิน ปลูกผัก ปลูกมะละกอ ปลูกกล้วย ปลูกมะม่วง ปลูกอะไรก็ได้ ขอให้บ้านเรามันดูร่มรื่น แล้วก็ดูสะอาด พวกเทวดานางฟ้าเขาชอบค่ะเพื่อนๆ นั่นแหละ แล้วก็บ้านไหนที่แบบดูเขียวชอุ่ม ดูร่มรื่น บ้านนั้นก็มันก็จะตามมาด้วยความอุดมสมบูรณ์ เงินทองมันก็จะไหลมาเทมานะเพื่อนๆ ยายมีความเชื่อแบบนั้นนะ ถ้าบ้านไหนที่ดูแบบแห้งๆ เหี่ยวๆ ดูมีแค่ไง มองไปมันไม่ได้มีความเจริญหูเจริญตาน่ะ บ้านนั้นน่ะ มันก็จะเงินก็จะไม่ค่อยเข้า ทำอะไรมันก็ติดติดขัดขัด ไม่มีความเจริญรุ่งเรือง ยายมีความเชื่ออย่างนั้นนะคะ โดยส่วนตัว เพื่อนๆก็อย่าเชื่อทั้งหมดนะ แต่ให้เพื่อนๆฟังแล้วพิจารณาว่าสิ่งที่ยายพูดมาน่ะ มันมีส่วนไหม มีความจริงไหม ให้เพื่อนๆพิจารณาดูนะ พูดไปพูดมายายก็พูดไปเรื่อยเปื่อย <laughs> แต่ยายมีความเชื่ออย่างนั้นนะคะเพื่อนๆไม่เชื่อลองดู ไว้เดี๋ยวยายมาเจอกันใหม่นะคะ รู้สึกว่าคลิปจะยาวเกินไปแล้วสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวจะมีเรื่องใหม่ๆมาเล่าให้ฟัง มาคุยให้ฟังนะเพื่อนๆนะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ